วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังประกาศเตือนให้หลายจังหวัดของประเทศไทยตอนบนเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ จะมีพื้นที่ไหนเสี่ยงภัยที่จะเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในวันนี้บ้างไปดูกันค่ะ
วันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยายังคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
ล้มเลยดูล้มแล้ว
อาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้มีดังนี้ค่ะ สำหรับภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรีค่ะ
แล้วตอนนี้แต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ